มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
คุณกิ๊กคะ สองคนนี้เป็นช่างฝีมือดีที่สำนักงานใหญ่ส่งมานะคะ เจ แกอย่าคิดนะว่าแกเป็นน้องชายฉันแล้วจะทำอะไรก็ได้ ตั้งใจทำงานด้วยล่ะเข้าใจไหม
ครับพี่รับรองได้เลยว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ดี ทำให้มันได้อย่างที่พูดแล้วกัน ช่างเติ้ลคะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ถ้าฉันทำดีกับช่างเจมากๆคุณหยงก็คงจะเห็นฉันอยู่ในสายตา แบบนี้ ตำแหน่งผู้จัดการจะไปไหน
เดี๋ยวผมช่วยครับ คุณกิ๊กตัวเล็กนิดเดียวทำไมไม่เรียกผมมาช่วยล่ะครับ
คุณเจนิสัยดีจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณเจทำพื้นที่ตรงนี้นะคะพื้นที่ไม่เยอะ ส่วนนาย ไปทำตรงนู้น อย่าให้ฉันเห็นนะว่าอู้งาน ไม่อย่างนั้นฉันเล่นงานนายแน่ ช่างเติ้ล จะไปไหน ถึงมันจะใกล้เวลาเลิกงานแต่นายไม่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนบ้างหรือไง
แต่งานผมเสร็จแล้วนะครับ งานส่วนที่เหลือก็เป็นของช่างเจ
นายนี่เป็นคนแรงน้ำใจจริงๆเลย
หัวหน้าครับ เหนื่อยไหมครับผมซื้อน้ำมาฝากครับ
ขอบใจมากนะช่างเจ
คือ งานที่หัวหน้าให้ผมทำมันยากไปนะครับ หัวหน้าให้ช่างเติ้ลทำแทนได้ไหมครับ
อืม ก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นช่างเจก็ทำงานต่อจากช่างเติ้ลแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ช่างเติ้ล ทำไมมาสายขนาดนี้ รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเข้างานกันหมดแล้ว
หัวหน้าเอาอะไรมาวัดว่าผมมาสาย บริษัทเราเริ่มงานแปดโมงเช้านี่ครับ
นายอย่าคิดนะ ว่ามาจากสาขาใหญ่แล้วฉันจะไม่กล้าไล่นายออก วันนี้นายต้องไปทำงานที่ช่างเจทำค้างไว้ให้เสร็จ ยืนบื้ออยู่ทำไม รีบไปสิ
ครับพี่แพม
เติ้ลเลิกงานหรือยัง พาพี่ไปหาหมอหน่อยสิ เดี๋ยวพี่ไปรับนะ
อีกห้านาทีครับพี่
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
ช่างเติ้ล นายจะไปไหนอีก
กลับบ้านพาพี่ไปหาหมอครับ
พี่นายไปหาหมอเองไม่เป็นหรือไง วันนี้นายยังกลับบ้านไม่ได้
หัวหน้าจะให้ผมทำโอทีเหรอครับ
โอทีอะไร เมื่อกี้นายคุยโทรศัพท์ไปห้านาที ต้องชดเชยไปอีกยี่สิบนาทีถึงจะถูก
บริษัทมีกฎข้อนี้ด้วยเหรอครับ
นี่นายคิดว่านายเป็นใคร ถึงกล้ามาตั้งคำถามกับฉันแบบนี้ ฉันสั่งให้ทำอะไร ก็ทำสิ หัดอยู่ให้เป็นเหมือนคุณเจบ้าง
หัวหน้าเข้าใจคำนี้ไหมครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ไม่ใช่คนของใคร คนที่หัวหน้าควรจะใส่ใจ ไม่ใช่ผมหรอกครับ
แกพูดงี้หมายความว่าไงวะ
ใช่ หมายความว่ายังไง คุณเจเขาเป็นน้องเลขาหยง นายกล้ามีปัญหาเหรอ
ในบริษัทนี้มีใครใหญ่กว่าฉันอีกเหรอคะ
คุณแพมมาได้ยังไงคะ
พอดีว่าฉันมารับน้องชายนะคะ
น้องชายคุณแพม ใครเหรอคะ
ว่าไงล่ะจ๊ะ นายช่างใหญ่ ทำงานยังไงเนี่ย ถึงให้หัวหน้าเอาเปรียบได้
ช่างเติ้ลคือน้องชายคุณแพมเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ผมว่าหัวหน้าที่ดีไม่ควรมองว่าลูกน้องคนนั้นคือลูกหลานใคร ควรมองไปที่ฝีมือมากกว่า ไซต์งานนี้ควรเปลี่ยนหัวหน้า คุณเองก็เหมือนกัน วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่ประจบสอพอเจ้านาย ผมคิดว่าคุณน่าจะเปลี่ยนจากใช้มือทำงาน ไปใช้ปากแทนนะครับ เชิญพวกคุณสองคนไปลาออกได้แล้ว
เก่งมากช่างเติ้ล ต่อไปนี้พี่คงเบาใจที่จะได้น้องชายมาดูแลแทน
ไม่เอาอ่ะ ผมชอบทำงานกับปูนมากกว่าทำงานกับคน เชิญพี่ทำเองเถอะ
ไอเด็กคนนี้ ทำงานเก่งขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวอีก